สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแครปากเซพี่น้อง นี่วันนี้สาวแครปากเซกะ ดำหน้าเลยเอาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สาวแครกะตอนดำหน้าก็บ่ได้อ่านให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสาวแครพาไปเบิ่งบักแตงเก็บบักแตงแก๊กซิมีจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกล่องลังกันเลยพี่น้อง นี่จ้ากล่องลังเขางามๆจะไปใจเหรอพี่น้องเอ้ยสักแค่เลยเป็นหูเออเออไปละ บอกคือจังน้ำเขาหูนี่เนาะเป็นทั้งสองขางเลย บอกคือแบบ คนบอกบ่สัตว์เลยนะ สักแค่ฟังเสียงของสักแค่เองค่ะ อันนี้สิเป็นเขาสักแค่ได้พี่น้อง พาไปเก็บบักแตงมาแกงใส่ป่า ปลาเค็งหน่อยสามโตพี่น้องเอ้ย อึดแนวกินขนาด พอจะได้กินบักแตงนี่นี่แหละบักแตงพันปลูก พอได้เก็บกิน ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ได้เก็บตามเลยเนาะ โอ้เห็นแล้ว โอ้ยกระปอม นี่พี่น้องเห็นแล้วบักแตงจ้า จะแค่ก็สิเก็บเอาบักแตงนี่แหละไปตำ ง่ายไว้ๆเลยพี่น้อง ได้กินเลยเนาะเก็บคู่มือคู่มือมือเลย สองสามหน่วยบางทีก็บ่ได้เก็บ คู่มือกะสองสามมื้อมาเทื่อนึงกะ เก็บหาหกหน่วยจังซี่พี่น้อง พอได้กินเนาะ นี่ได้แล้วสักแค่ก็สิเอานี่ไปแกง อุ้ยพี่น้องเห็นกระป๋อมบ่พี่น้อง ไปละ อืมมันยังน้อยๆก็ดเดี๋ยวเนาะ สักแค่ก็แล้วหน้าบางหวานนี่พี่น้องเลย สักแค่ก็บ่ได้อาร์ตให้พี่น้องได้เบิ่งโคมดับหน้าขนาดยานที่เก็บทองออกโลกโอ้ย นี่น้อยน้อยก็ยังเหลืองเนาะ ยานที่เก็บทองออกลูก ก็เลยบ่ได้หอดินท่อซับบ่มีเวลาอิหยังเลย เนาะ พูนขาวเขาจำปลาพุ่นเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักแตงแต่ผลมีบ่ มันยังน้อยๆอยู่พี่น้อง บ่มี มันเริ่มดับแล้ว เก็บกินตั้งแต่อันนี้พุ่นเนาะ อยู่ตะซุกเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนวพี่น้อง อืมหน่วยสุก แตงสุก ก็สิได้หน่วยหนึงนี่แหละเนาะไปแกง อันนี้ดำก้อนหมูเลยพี่น้อง ขายอินจอก มันบ่ได้แช่น้ำที่มันแดง มันนอน อือหือบักถั่ว กินแบบบ่ได้ล้างนะ เขาแค่เองค่ะก็ได้เก้าเดือนเลยพี่น้อง รอแต่มือขอด เขาแค่ว่าสิเมื่อนอนบ้านพอดะ บางท้องพี่น้องเอ้ย ลืงหลงมาเลยแหละ ท้องใหญ่ล่ะ อืม แต่งบ่ถูกนี่กลับมาหาหม่องเก่าอีก มันลงแต่อันนี้ ตัวนี้มันยังน้อยอยู่ คือสิบ่มีแล้วล่ะ หน่วยเดียว มันกำลังน้อยๆน้อยอยู่พี่น้อง อันนี้สักแค่ก็เก็บเลย น้อยๆแซ่บๆดีพี่น้องมันหอม ตอนนี้กำลังเป็นดอกพี่น้อง กำลังเป็นดอกกำลังจอก็มีเนาะ ก๊อกนี้บ่บ่ทันได้กินจักเทื่อ กำลังเป็น เด็ก เด็กกำลังเป็นหมากพี่น้องเห็นเนาะ กำลังกำลัง กำลังจะเป็น อันนั้นกินจนดับ จับปลาเค็งในไหหน้าได้สามโตว เดี๋ยวสักแค่จะเอาไปแกงใส่ นี่บักทั่วพี่น้อง เก็บต่ำอยู่สองสามเถื่อแล้วเนาะ นี่พี่น้องปลาเข็ง กับแมงทุดเต่า ปลาเข็งหน่อยสามตัว นี่พี่น้อง ปลาเข็งสามตัวห้อยหาหน่วยเนาะ เดี๋ยวสักแค่ก็เสียไว้เอามาเก็บสักแค่ขังหมอไว้แล้ว เบิ่งสภาพสักแค่ตอนนี้พี่น้อง ตอนหันเนาะตอนหันเดที่ว่าเป็นห่ออยู่เนี่ยก็คือหนาสักแค่เป็นอ่ะ อาสังเขาเอิ้นว่าอีสังมัน เป็นขั้นอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นว่างูสวัสด์บ่เนาะแบบมันออกหอนเอาบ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 นี่ มันกำลังเสามันเป็นตาพี่น้องวันนี้มาดำให้ดำหน้าโอ้โหบางสภาพพี่น้องเอ้ยเบิ่งดำดำหน้าตาเนาะ แล้วก็อีกบ่พอพี่น้องเอ้ยนี่ซอบกระเปือย เปือยลิ้นกระเปือยพี่น้องเอ้ย โอ้เขาว่าม่านผู้นี้สิสิเป็นเนี่ยได้เด้ เป็นนั่นแล้วก็เป็นนี่โอ้เบิ่งสภาพเจ้าของ ที่หลายแห้งอะดิ อ่าบักเพกบ่ได้กินมาเป็นเดือนเลยพี่น้อง กินบักเพกบ่ได้เนาะ คันคือแกงจะใส่สักแค่กะแกงซุกแล้วก็ตักออกก่อนแล้วก็จังเอาพริกใส่ที่หลังให้แม่เนาะ มันกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องบ่ว่าจะตำบักแตงตำบักถั่วกะตำบ่ได้ใส่พริกเลยเนาะ แล้วก็ส่วนมากสักแค่กินข้าวบ่ คันว่าป่นคันว่าอิหยังสักแค่ก็บ่ได้ใส่พริกพี่น้องแบบ เคยกินเผ็ดเนาะแบบบ่ได้กินพริกค่ะคือจะว่าแบบเมื่อยเมื่อย ขึ้นมาจากไร่จากนาบ่มีหดแห้งพี่น้อง <laughs> เมื่อยแห้ง <coughs> แล้วก็